เคสถัดมานะจะเป็นเรื่องของที่ดินอาคารอุปกรณ์แหละแต่ อยู่มาวันหนึ่งเราอาจจะรู้สึกว่าแบบโอ๊ยเบื่อแล้วเลิกใช้ดีกว่าในงบการเงินเนี่ยเราจะแสดงยังไงนะในงบการเงินเนี่ยถ้ามันมีจุดที่ว่าเราเลิกใช้แล้วนะคะสินทรัพย์ตรงนี้ จะต้องเปลี่ยนประเภทจากที่ดินอาคารอุปกรณ์เนี่ยไปเป็นสินทรัพย์ไม่หมุนเวียนถือไว้เพื่อขายนะคะสินทรัพย์ไม่หมุนเวียนถือไว้เพื่อขายเนี่ยตอนเปลี่ยนประเภทมันไปเนี่ยก็เอามูลค่าที่เราเรียกว่ามูลค่าตามบัญชีเนี่ยออกไปนะคะทั้งก้อนเลยเนาะก็คือต้นทุนลบด้วยค่าเสื่อมราคาสะสมนะคะแล้วอย่าลืมนะคะดูด้วยนะตอนปลายปีว่าราคาที่เราคาดว่าจะขายได้เนี่ยมันเป็นเท่าไรเนาะถ้าสมมุติว่า มันมีราคาที่คาดว่าที่จะขายได้เนี่ยน้อยกว่าเราก็อาจจะต้องรับรู้ขาดทุนตอนนั้นออกไปก่อนนะคะในงบการเงินเนาะแล้วก็แสดงเป็นราคาที่ต่ำกว่านั่นเองนะคะซึ่ง ไอตัวสินทรัพย์ไม่หมุนเวียนถือไว้เพื่อขายเนี่ยมันมีความแตกต่างที่สำคัญนะคะก็คือว่ามันเนี่ยจะไม่ต้องคิดค่าเสื่อมราคา นั่นก็แปลว่าค่าเสื่อมราคาที่เราเคยคำนวณไว้ในโปรแกรมบัญชีเนี่ยจะต้องกดหยุดกด stop มันเลยนะคะทำให้ไอตัวค่าเสื่อมราคาเนี่ยไม่วิ่งต่อไม่มีค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นเพราะอะไรเอ่ยเพราะเราไม่ได้ใช้ประโยชน์มันถูกไหมคะแล้วก็แยกประเภทออกมาให้ถูกต้องนะคะนุชเชื่อว่าในหลายๆธุรกิจนะมีสินทรัพย์จำพวกเนี้ยจำพวกที่แบบหยุดใช้แล้วไม่ได้ใช้เลยนะแล้วรอขายแต่ว่ายังรวมอยู่ในที่ดินอาคารและอุปกรณ์อยู่คือถ้ารวมนิดเดียวอ่ะอาจจะแบบไม่ทำให้คนตัดสินใจผิดพลาดแต่ถ้ารวมตึกทั้งตึกอ่ะ ที่หยุดใช้ แล้วรอขายเข้าไปในที่ดินอาคารอุปกรณ์น่ะการตัดสินใจผิดพลาดแน่นอนนะเวลาคนที่มาอ่านงบการเงินนะคะก็ฝากไว้ให้ดูกันดีๆนะคะว่ามีสินทรัพย์จำพวกนี้อยู่หรือเปล่าถ้ามีอย่าลืมแยกมันออกมานะคะในงบการเงินอีกบรรทัดหนึ่งนะคะ